เทศบาลตำบลเชียงรากน้อยมีผู้สูงอายุที่จ่ายเบี้ยยังชีพอยู่ประมาณ 1,600 คนครับ ประชากรมีประมาณ 10,000 คนครับ แล้วก็มีประชากรแฝงอีกประมาณ 10,000 คนครับ ฉะนั้นผมคิดว่าประชากรผู้สูงอายุในพื้นที่เนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบ 2,000 คนครับ เทศบาลตำบลเชียงรากน้อยของเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุมาจำนวนทั้งหมด 6 รุ่นแล้วครับ มีการอบรมนะครับฝึกอาชีพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อารมณ์สุขภาพแล้วก็อาหารนะครับ ที่เราให้ความรู้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ ปัจจุบันนี้ก็มีคณะศึกษาดูงานมาดูงานที่เชียงรากน้อยด้วยนะครับ เนื่องจากของเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุกลุ่มที่ไปอบรมนะครับ ก็จะสามารถที่จะไปสร้างเครือข่ายในชุมชนของเราเอง ให้ความรู้เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเราตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ เพราะฉะนั้นก็จะครอบคลุมไปทุกภาคส่วนของอายุครับ แต่ว่าเราใช้ผู้สูงอายุซึ่งมีเวลาว่างอยู่บ้านเนี่ยเราก็นำเข้ามาให้ความรู้ แล้วเขาได้ไปต่อยอดให้กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนฝูงลูกหลานในชุมชนต่อไปครับ
อาจารย์หญิงกับอาจารย์กุ๊กมาสอนว่าพวกเรานะคะเป็นผู้สูงอายุที่จะต้องรู้ทันสื่อค่ะคาถาของท่านก็คือหยุดคิดถามทำค่ะ คือหยุดตั้งสติคิดไตร่ตรองผลที่เราตัดสินใจลงไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับเราขนาดไหน ถามก็คือถามผู้รู้ ถามตามสื่อต่างๆ ถามคนใกล้ชิด เมื่อเราตัดสินใจแล้ว เราก็กระทำตามที่เราต้องการเลยค่ะ ก็มาบอกกับเพื่อนๆ บอกกับครอบครัวนะคะว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จากโซเชียลต่างๆ จากสื่อต่างๆเนี่ยให้ไตร่ตรองดูให้ดีค่ะ
ทางเทศบาลก็จะมีการให้สอนเด็กนักเรียน ซึ่งในกลุ่มครูกรนี่แหละเอามาสอนเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถม ซึ่งเด็กๆเนี่ย เก่งกว่าเราอีกในการข้อมูล เพราะว่าสมัยนี้จะมีในเรื่องการ โทรศัพท์ เด็กทุกคนเนี่ยย่อมมีโทรศัพท์ แล้วเขาสนใจในการที่เราได้สอน
เอาครูกรเนี่ยมาทำคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
พอดีทางบริษัทเรามีแคมเปญจะมาเสนอครับ สนใจจะฟังสักครู่หนึ่งไหมครับ
นายกคนบ้านเราโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกกันแล้ว เราจะทำยังไงกันดี
คอนเซปต์ก็คือคนเราจะถูกหลอกได้มีอยู่ 3 หลักการใหญ่ๆครับ ก็คือ 1 นะครับหลอกให้รัก 2 หลอกให้โลภและ 3 หลอกให้กลัวครับ
เนี่ยครับพี่วิทย์นี่ครับ
เป็นยังไงคะวันนี้สมบูรณ์
มีคนชวนผมลงทุนเนี่ยครับ
ทางเราตรวจสอบแล้ว
สมบูรณ์ครับ
บัญชีคุณเป็นบัญชีม้าโอนบัญชีเงินทั้งหมดมาให้ผม ผมจะได้ทำการตรวจสอบ
การหลอกให้รักเนี่ยเกิดมาจากโซเชียลมิจฉาชีพเนี่ยจะมีการไปเอารูปของคนอื่นมาก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปบอกเพื่อให้รักแล้วก็หลอกให้ไปทำธุรกิจอย่างอื่นซึ่งมีการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงก็คือครูกรนี่แหละค่ะ
น่ารักมากเลยครับผมชอบเขามากเลยครับ ครับผมโอนตังไปแล้วครับพี่วิไม่รู้จะทำไงเลยครับ
เห็นไหมพี่บอกเธอแล้ว
อยากจะให้เขามีเวทีในการแสดงออกหรือเป็นผู้นำสื่อให้กับชุมชนเราเลย เอาครูกรเนี่ยมาทำคลิปสั้นๆนะครับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
ก็สนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วยมีความสุขในการที่เราทำตรงนี้ขึ้นมา
จะทำจนกว่าว่าเราจะไปไม่ไหวนะคะ
ความหวังของ ผมที่อยากจะให้เกิดกับผู้สูงอายุในเทศบาลนะครับก็คือให้ผู้สูงอายุในเทศบาลนะครับมีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายที่ดีและไม่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไม่อยากให้เกิดปัญหาสังคมต่อไปในภายภาคหน้าครับ
พวกเราหวังว่า ท่านจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ